ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนำเทียนใส่ลงไปในกล่องนะคะ แล้วปิดฝาค่ะ ใส่ธูปลงไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้นักเรียนสังเกตควันนะคะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ควัน ควันของธูปนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ ตอนนี้ควันของธูปเป็นยังไงคะ
มันลอยอยู่ในที่เทียน
เนตอบครูจีสิคะ ตอนนี้ควันของธูปอยู่ตรงไหนคะ ออกมาจากทางไหนบ้างคะตอนนี้